PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ การสังเคราะห์ย้อนกลับเชิงคำนวณ หรือที่เรียกว่า computational retrosynthesis ค่ะ เรามีข้อมูลที่เหมือนกับเป็นเนื้อหาสำหรับวิศวกรไบโอเทคในโรงงานระดับโลก ที่ใช้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เลยนะคะ เป้าหมายของเราก็คืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ เทคนิคนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญ แล้วเอ่อการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบกระบวนการทางชีวภาพเนี่ยมันมันทำยังไงเหรอคะ
ครับผม
มาลองดูกันค่ะ เริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยนะคะ ชีวสังเคราะห์ก็คือกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตใช้สร้างโมเลกุลต่างๆ เนาะ ทีนี้แนวคิดเรื่องสังเคราะห์ย้อนกลับเนี่ยเอ่อเห็นว่ามาจากเคมีอินทรีย์ มันคือการคิดย้อนกลับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการพื้นฐานเลยคือเรามองผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่เราอยากได้ แล้วก็คิดย้อนกลับไปทีละ step ทีละขั้น ว่าต้องใช้อะไรเป็นสารตั้งต้นที่มันง่ายกว่า หรือว่าหาได้ทั่วไปครับ แต่เอ่อความน่าสนใจหรือความท้าทายก็คือ พอเอามาใช้กับชีวสังเคราะห์เนี่ยครับ เราไม่ได้มองแค่ปฏิกิริยาเคมีโดดๆ แต่เราต้องมองพวกเอนไซม์แล้วก็เอ่อวิถีเมตาบอลิซึมทั้งระบบเลย ซึ่งก็คือเหมือนชุดปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในเซลล์นะครับ มันเหมือนเป็นบันไดหลาย ๆ ขั้นที่เราต้องวางแผนย้อนกลับไป ซึ่งแน่นอนว่ามันซับซ้อนกว่าปฏิกิริยาเคมีในหลอดทดลองเยอะเลยครับ
อืมพอพูดถึงความซับซ้อนมากๆของวิธีในเซลล์นี่แหละค่ะ คอมพิวเตอร์ก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาช่วยจัดการข้อมูลมหาศาลพวกนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วเครื่องมือหลักๆ ที่เขาใช้กันมีอะไรบ้างคะ
ครับ เพราะว่าความเป็นไปได้มันเยอะมาก ๆ จริง ๆ ครับ คอมพิวเตอร์เลยสำคัญ เครื่องมือหลัก ๆ ก็อย่างเช่น พวกฐานข้อมูลเอนไซม์และวิถีเมตาบอลิซึมอย่าง เค อี จี จี นี่ก็เหมือนเป็นเอ่อแผนที่ชีวเคมีขนาดใหญ่เลยครับ หรืออย่าง Brenda ก็จะให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเอนไซม์แต่ละตัวไปเลย นอกจากนั้นก็ต้องมีวิธีให้คอมพิวเตอร์มันอ่าน หรือเข้าใจโครงสร้างโมเลกุลได้ เช่น การใช้รหัส SMILES ที่เป็นเหมือนภาษาให้คอมพิวเตอร์เข้าใจโครงสร้างทางเคมีอะครับ เราก็ใช้อัลกอริทึมค้นหาเส้นทางอย่างเช่น บี เอฟ เอส หรือ ดี เอฟ เอส พวกนี้มันเป็นเหมือนเอ่อระบบนำทางหรือ จี พี เอส ที่ช่วยหาเส้นทางชีวสังเคราะห์ที่ดีที่สุด จากสารตั้งต้นไปสู่ผลิตภัณฑ์เป้าหมายที่เราต้องการ
โห ฟังดูเหมือนมี จี พี เอส นำทางสร้างโมเลกุลเลยนะคะเนี่ย มีทั้งแผนที่ เค อี จี จี ข้อมูลเฉพาะ Brenda แล้วก็ตัวนำทางอัลกอริทึม ดูเป็นระบบดีจังค่ะ แต่ว่า การออกแบบบนคอมพิวเตอร์แบบนี้ พอนำไปทดลองจริงในห้องแลบในเซลล์จริงๆเนี่ย ความแม่นยำมันเป็นยังไงบ้างคะ คือความซับซ้อนของเซลล์จริง ๆ มันมีผลกระทบเยอะไหม
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆครับ แน่นอนว่ามีความท้าทายอยู่แล้วในการแปลงผลจากคอมพิวเตอร์ไปสู่การทดลองจริง เพราะเซลล์สิ่งมีชีวิตมันซับซ้อนกว่าในโมเดลคอมพิวเตอร์เยอะครับ อาจจะมีปฏิกิริยาข้างเคียงที่เราไม่คาดคิด หรือว่าเอนไซม์ที่เราออกแบบมา พอไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของเซลล์จริง ๆ อาจจะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่คำนวณไว้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ตัวอย่างความสำเร็จก็มีให้เห็นเยอะมาก เช่น การออกแบบวิธีใหม่ๆ เพื่อผลิตยาปฏิชีวนะ หรือสารต้านมะเร็งชนิดใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยมีในธรรมชาติมาก่อนเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสารชีวภาพที่ใช้กันอยู่แล้ว อย่างเอทานอลหรือพลาสติกชีวภาพ ให้มันเอ่อยั่งยืนมากขึ้น ผลิตได้ดีขึ้น ที่น่าสนใจคือบางทีเราสามารถออกแบบวิธีสำหรับสร้างโมเลกุลที่ไม่เคยมีมาก่อนในธรรมชาติได้เลยนะครับ
โอ้โห การสร้างสิ่งที่ไม่มีในธรรมชาติ ฟังดูน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อการจะนำไปใช้จริงในระดับอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในโรงงานที่ต้องมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่เข้มงวดเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยสูงสุดเนี่ย คงต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆ เพิ่มเติมเยอะเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับสำคัญมากเลยการออกแบบในคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ในการผลิตจริง Scale up ขึ้นไปในระดับอุตสาหกรรมด้วย รวมถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ประสิทธิภาพภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ที่ว่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายสำคัญเลยครับ การหาเอนไซม์ที่เหมาะสมจริงๆทำงานได้ดีในถังหมักขนาดใหญ่ หรือการควบคุมกระบวนการที่ซับซ้อนในเซลล์ให้เสถียรเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อเนื่องกันไปครับ
แล้วอย่างนี้เทคโนโลยีในอนาคตล่ะคะ มันจะเข้ามาช่วยรับมือกับความท้าทายพวกนี้ได้ยังไงบ้าง มีแนวโน้มอะไรน่าสนใจไหมคะ
ครับ แนวโน้มที่ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือการนำ เอ ไอ แล้วก็ Machine Learning เข้ามาช่วยครับ คือเทคโนโลยีพวกนี้มันเก่งเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถช่วยเอ่อทำนายได้ว่าเอนไซม์ตัวไหนน่าจะทำงานได้ดีกับปฏิกิริยาที่เราสนใจ หรือปฏิกิริยาที่ไม่เคยมีใครลองทำมาก่อน หรือช่วยออกแบบวิธีชีวสังเคราะห์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รวมถึงการพัฒนาพวกระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่เรียกว่า Smart Biomanufacturing อะครับที่สามารถสร้างแล้วก็ทดสอบวิธีที่เราออกแบบมาได้อย่างรวดเร็วมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการวิจัยและพัฒนาในสายนี้ไปเยอะเลยครับ
อืม สรุปแล้วก็คือการสังเคราะห์ย้อนกลับเชิงคำนวณ นี่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะสำหรับวิศวกรไบโอเทค ช่วยให้เราใช้พลังของคอมพิวเตอร์มาช่วยออกแบบเส้นทางชีวภาพ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ มีคุณค่าได้
ใช่เลยครับ มันกำลังเปลี่ยนวิธีที่เรามองชีววิทยาไปเลยนะ จากเดิมที่เราอาจจะแค่สังเกตศึกษา แล้วก็ใช้งานสิ่งที่ธรรมชาติมีอยู่แล้ว ตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่การออกแบบกลไกอันซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตได้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า อืม ถ้าเครื่องมือออกแบบพวกนี้มันทรงพลังขึ้นไปอีก แล้วยิ่งถ้ามันผสานเข้ากับ เอ ไอ ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ การที่เราสามารถเขียนแบบชีววิทยาได้ตามที่เราต้องการเนี่ย มันจะเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ แบบไหนบ้าง ที่เราอาจจะยังจินตนาการไปไม่ถึงเลยในวันเนี้ย